สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มไลค์จากโปรไฟล์คนไทยแท้ๆเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากได้ไลค์เพิ่มเยอะๆนะคะ จะช่วยเปิดการมองเห็นได้ด้วยนะคะ ในบริการนี้ ก่อนอื่นเลยนะคะ เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า km-social หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างเข้ามาได้เลยค่ะ
เว็บไซต์ KM-Social จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีเลยนะคะ จึงเชื่อมั่นได้เลยว่าเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ KM-Social นะคะ ไปที่หมวดคำสั่งมือใหม่ตรงนี้จะมีหมวดหมู่อยู่ตรงนี้นะคะ หมวดหมู่ตรงนี้จะมีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ
ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ เลือกเป็นเพิ่มไลค์คนไทยนะคะ จะเป็นขอเป็นตัวพรีเมียมได้บนสุดตัวนี้นะคะ บริการตรงนี้นะคะมีอยู่หลากหลายบริการนะคะ ทั้งตัวอิโมจิและตัวไลค์นะคะ ขอเลือกเป็นตัวไลค์ด้านบนตัวนี้นะคะ จะเป็น 1126 ค่ะ ในคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์ของตนเองก็จะเป็นการวางลิงก์นะคะตัวรับประกันความเร็วคุณภาพที่อยู่กันตรงนี้เลยนะคะ ลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลยจากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการ กดเวลาเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยนะคะกันยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ยอดเดินอยู่ที่ 22 นะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลยจำนวนขั้นต่ำอยู่ที่ 10 นะคะ ใส่กันไป 10 นะคะ ในราคา 5 บาทเอง กดส่งกันไปได้เลย ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของเพื่อนเองทั้งหมดที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้ว สามารถย้อนกลับมาดูรายละเอียดของแต่ละออเดอร์กันได้เลย แต่ละออเดอร์นะคะ จะมีรายละเอียดบอกอยู่ จะเป็นปริมาณการสั่งซื้อค่าใช้จ่าย และตัวลิงก์ที่สามารถตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลยค่ะ สถานะตอนนี้รอระบบดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ
มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีอยู่ 2 ช่องทางค่ะ จะเป็นตัวสแกน QR Code กับคริปโตนะคะ สามารถเติมเงินกันไปได้เลยนะคะ บริการนะคะ ในตัวบริการตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการเลยและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่ในนี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่น 5% กันเลยค่ะ มาดูติดต่อแอดมินกันค่ะ ติดต่อแอดมินตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ ที่ มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันถึงได้เลยนะคะ ส่งเลขออเดอร์ได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยค่ะ ส่งตัวกันไปได้เลยนะคะ ตอนนี้กลับไปดูที่
ตอนนี้นะคะยอดไลค์จากโปรไฟล์คนไทยแท้ๆก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ KMK Social กดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันมาได้เลยค่ะ เว็บไซต์ตัวนี้เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ ราคาก็ถูกมากๆเลย ลองไปเลือกดูรายละเอียดด้านในกันก่อนได้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ